เอมานะครับผมแล้วยังไงครับบึ้มโอ้โห คูณสี่ครับผมท่านผู้ชมนะฮะยังไหลต่อนะนี้นะครับผมมาดูแล้วคูณเจ็ดครับบึ้มสวยสิบหกบาทนะฮะไหลเรื่อยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ถือว่าไหลดีอยู่นะก็ดูนะครับผม เออได้เลยแหละนะครับผมท่านผู้ชม โอบากันไปนะครับผมเงินรางวัล super mega นะครับผมผ่านไปแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับผมกำไรไปแล้วสามร้อยบาทนะครับผมมาดูตอนนี้นะก็ถือว่าปังอยู่นะคนดูนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะถึงจะไม่ได้เล่นนานนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันฟลุกหรือเปล่านะแต่ว่าไหลนอกก็ โอเคเลยนะครับฟรีเกมไม่มาไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> เกินไปหรือเปล่าวันนี้คนดู บึ้ม สวยครับคนดูสวยเลยครับฟูนะครับผม
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับ ไมดัส นั่นเองนะครับผมคนดูนะก็มาดูนะครับทุนหนึ่งร้อยนะครับผมจะได้ สักเท่าไหร่เชียวนะครับผมท่านผู้ชมก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวมันจะเริ่มที่เบ็ดสามบาทละกันนะครับผมส่วนไมดัสก็ไม่ได้เล่นนานนะครับวันนี้ก็เลย มาลองดูนะครับว่าจะแตกอยู่หรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะมานะครับผมคนดู รอบแรกไหลมาเจ็ดบาทนะฮะ สวยแล้ววายมาเยอะขนาดนี้ก็ดูไอ้เชี่ยคูณหกครับผมเจ็ดสิบสองบาทนะครับผมสวยเลยนะครับผมมาดูมาดิโอ้โหโคตรเอานะครับผมมาดู สวยๆเลยนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู เจ็ดสิบหกบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะเรื่อยๆกันไปนะครับผมบึ้มบัมซัมเบ้นะคนดู scatter ยังไงโอ้โห ผ่านไปแล้วนะครับผมขาดแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ <laughs> เกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย scatter โอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะก็ดูบึ้ม สวย บึ้มสวยอย่างนั้นแหละคนดู จ่ายน้อยจะจ่ายนะคนดูแค่นั้นแหละนะครับผมสิบเอ็ดบาทนะครับผมบวกกันไปนะครับผม เคด้วยออกหรือเปล่านะครับผมดูเคด้วยมาสวยครับผมอย่างนั้นแหละนะเพื่อนนะคิวนะฮะสวยเพื่อนสวย แล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมวายหนึ่งตัวโอ้โห แม่ ถึงใจจริงๆนะครับผม มาขอโบบาสวยๆมา โบบาสวยๆคูณหกครับผมโอ้โหเชี่ยเกินไปหรือเปล่าครับผมวันนี้ มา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  เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเงินรางวัลก้อนโตนะครับผมมาดู ได้อยู่นะคนดู เอมานะครับผมแล้วยังไงครับบึ้มโอ้โห คูณสี่ครับผมท่านผู้ชมนะฮะยังไหลต่อนะนี้นะครับผมมาดูแล้วคูณเจ็ดครับบึ้มสวยสิบหกบาทนะฮะไหลเรื่อยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็ถือว่าไหลดีอยู่นะก็ดูนะครับผม เออได้เลยแหละนะครับผมท่านผู้ชม โบบากันไปนะครับผมเงินรางวัล super mega นะครับผมผ่านไปแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับผมกำไรไปแล้วสามร้อยบาทนะครับผมมาดูตอนนี้นะก็ถือว่าปังอยู่นะคนดูนะฮะไม่ใช่เล่นๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะถึงจะไม่ได้เล่นนานนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันฟลุกหรือเปล่านะแต่ว่าไหลนอกก็ โอเคเลยนะครับฟรีเกมไม่มาไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> เกินไปหรือเปล่าในคนดู บึ้ม สวยครับคนดูสวยเลยครับฟูนะครับผม แล้วจังหวะนี้คูณสิบเจ็ดเน้นๆครับแปดสิบสี่บาททีละนิดทีละน้อยนะครับผมก็ได้กำไรอยู่นะใครว่าไม่ได้นะครับผมเออทีละนิดทีละน้อยนะ เก็บนิดเก็บน้อยนะมันได้เองนะครับผมเงินรางวัล super mega สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมปังจ้าดนะครับผม เออวินาทีนี้มาแล้วครับไมดัสนะครับผม มา คิวครับผมสวยเพื่อนสวยคูณสองหนึ่งทีนะครับผม แหม่เอแต่สามไม่มี ไวสามตัวครับท่านผู้ชมแล้วดอกนี้คูณสามแม่คูณน้อยเกินนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยนะครับผมดู โบบากันไปครับหนึ่งร้อยสามบาทก็ดูมาอีกร้อยหนึ่งแล้วนะฮะ สวยจัดนะครับผมจะถึง หนึ่งพัน บาทหรือเปล่านะครับผมดู หนึ่งพัน ต้องมาแล้วแหละนะท่านผู้ชม เก้าสิบสตางค์คืออะไรอ่ะเพื่อน แตกพันหรือเปล่าถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าคนดูรอลุ้นนะครับผม หนึ่งพันไม่น่าจะมานะผมว่า หาช็อตสวยๆครับผมช็อตนี้ขอสวยๆมาขอสวยๆมาครับผมร้อยสิบเจ็ดบาทครับผมยังไหลอยู่นะคนดู มาดีครับผมแล้วดอกนี้ แหม่ เสียจัดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมสำหรับเกมไมดัสนะครับผมทุนหนึ่งร้อยก็ได้มาที่นะครับผมคนดู เดี๋ยวยังไหลอยู่ดู ได้มาที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะก็พอเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม see you again tomorrow กุ๊กกุ๊กนะครับผมมาดูนะสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.